ฮุนเซนเสียค่าโง่ โชว์พลังสร้างคลองฟูนันเตโช เจอเวียดนามตลบ จีนหักหลัง สหรัฐดันโจทย์เก่าเสียบแทนค่ะ ดูเหมือนว่าประเทศข้างบ้านเราตอนนี้กำลังเจอกับสหบาทาอย่างหนักเลยค่ะ โดยเฉพาะนายฮุนเซนแห่งกัมพูชาที่กำลังเจอวิกฤตหนักสุดในรอบ 10 ปีเลยก็ว่าได้ จากที่เคยวางแผนสดิบดีค่ะว่าจะขุดคลองยักษ์ฟูนันเตโช เพื่อที่จะโชว์พราวประกาศศักดาว่าข้าเนี่ยก็แน่นะไม่แคร์หรอกเวียดนาม แต่ว่าล่าสุดค่ะดูเหมือนว่าจะเป็นการเสียค่าโง่เต็มๆเลย เพราะว่านอกจากพี่จีนใหญ่จะเริ่มเทแล้ว ยังทิ้งให้แบกหนี้เอง ยังมาเจอเวียดนามสวนกลับด้วยไม้เด็ดสุดแสบที่ทำเอาโปรเจกต์หมื่นล้านอาจจะกลายเป็นแค่คลองแคบร้างๆค่ะคุณผู้ชม แถมหลังบ้านก็ยังเจอกับสหรัฐอเมริกาที่รอเช็คบิลคนใกล้ตัวอีกด้วย โดยเราจะมาขอเริ่มที่มหากาพย์คลองฟูนันเตโชก่อนเลยละกัน ช่วงนี้เนี่ยกำลังเป็นข่าวดัง เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเขาก็วาดฝันเอาไว้สวยหรูค่ะว่าการขุดคลองนี้จะเชื่อมกับพนมเปญออกอ่าวไทย ให้เรือสินค้าลำยักษ์วิ่งฉิว ไม่ต้องไปง้อผ่านแม่น้ำของเวียดนามอีกต่อไป ซึ่งตอนแรกก็มีข่าวมาว่าจีนเนี่ยบอกจะลงทุนให้ 90% และกัมพูชาลงแค่ 10% เพราะว่าจีนเขาก็หวังได้ใจเอาไว้แลกท่าเรือเรียมกับสนามบินเตโช แต่แล้วค่ะก็ไม่รู้ว่าเวียดนามเนี่ยเขาไปคุยอีท่าไหนคุณผู้ชม เดินหมากเกมใหม่เจรจากับสีจิ้นผิง หลังจากนั้นอยู่ดีเกมก็พลิก จีนลดสัดส่วนหุ้นเหลือเพียง 49% และปล่อยให้ฮุนเซนแบกหนี้ตามลำพังค่ะ ซึ่งที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นก็คือว่าจังหวะนั้นเองเนี่ยเวียดนามก็ไม่รอช้า ลุยโถมทะเลสร้างถนน ปิดประตูคลองฟูนันเตโชแบบไม่ถงไม่ถามสุขภาพของกัมพูชาเลยสักคำค่ะ และตามที่มีรายงานมาก็คือว่าตอนนี้เวียดนามกำลังเดินหน้าสร้างถนนและสร้างสะพานข้ามทะเลเชื่อมเกาะต่างๆ อย่างเช่นไปยังเกาะฟูกวก ซึ่งที่น่าแปลกใจมากกว่านั้นก็คือว่าตอนนี้มีคนกัมพูชาบางส่วนยังไม่ทราบเรื่องนี้เลยด้วยซ้ำค่ะและอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือว่าไอ้ประเด็นของสะพานที่เวียดนามกำลังจะสร้างเนี่ยคุณผู้ชม มันไปขวางปากทางคลองฟูนันเตโชพอดิบพอดีเลย และความสูงของสะพานมันก็ทำให้เรือสินค้าขนาดใหญ่อาจจะลอดผ่านไม่ได้ค่ะ ซึ่งนี่ก็เรียกได้ว่าเป็นการแก้เกมที่เจ็บแสบมากๆ เพราะว่ากัมพูชาก็อุตส่าห์ขุดคลองหวังว่าจะขนส่งสินค้า แต่พอเรือมาเจอกับสะพานเวียดนามดักเนี่ยโอ้โหไปต่อไม่ได้ สุดท้ายเรือทุกลำก็ต้องวิ่งอ้อมเกาะฟูกวกอยู่ดีค่ะ กลับไปน่านน้ำเวียดนามเหมือนอย่างเดิม ก็เรียกได้ว่าเป็นการลงทุนที่สูญเปล่า สุดท้ายก็หนีเวียดนามไม่พ้น แถมกระทบชิ่งไปถึงท่าเรือสีหนุวิลด้วย เพราะว่าเรือก็เข้าออกลำบากขึ้นค่ะ ในขณะที่เรื่องของความวัวยังไม่ทันหายความควายก็เข้ามาแทรกทันที พอโปรเจกต์คลองเริ่มลุกผีลุกคน เศรษฐกิจกัมพูชาก็แย่ลง สิ่งที่หล่อเลี้ยงกระเป๋าของผู้มีอำนาจในกัมพูชาตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะทราบดีว่ามันคือธุรกิจสีเทาและแก๊งสแกมเมอร์แถวแถวสีหนุวิลและก็เกาะเพชรนี่แหละค่ะ แต่ว่ามาล่าสุดสหรัฐอเมริกาดูเหมือนจะไม่เล่นด้วยค่ะ ประกาศตั้งหน่วยล่าสแกมเมอร์ในอาเซียน โดยเฉพาะแก๊ง 14K ที่ไปฝังตัวในกัมพูชาค่ะ เพราะว่าแก๊งนี้หลอกเงินคนเมกันไปปีละเป็นหมื่นล้านเหรียญเลยค่ะ ด้านอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินค่ะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้แกก็วิเคราะห์ไว้อย่างน่าสนใจ แกบอกว่าฉากหน้าเนี่ยดูเหมือนเป็นการปราบโจร แต่ว่าฉากหลังคือการเด็ดหัวผู้นำต่างหาก เพราะว่าสหรัฐเล่นบทโหด สั่งแบ็คลิสต์คว่ำบาตรคนรอบตัวฮุนเซนไปหมดค่ะ โดนกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นหลานชายลูกเขย และล่าสุดก็คือนายทุนใหญ่อย่างนายหลี่ยงพัฒน์พ่อค้าคู่บุญของฮุนเซน ก็โดนอายัดทรัพย์สินห้ามทำธุรกรรม และนี่ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงชัดๆเลยกะจะให้กัมพูชาถังแตกจนระบอบไม่สามารถไปต่อได้ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วคุณผู้ชมก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะว่าหน้าบ้านก็โดนเวียดนามปิดทางน้ำหลังบ้านก็โดนอเมริกาตัดทางเงิน แถมพี่จีนก็เริ่มที่จะลอยแพสถานการณ์แบบนี้แหละค่ะ เรียกได้ว่าล่อแร่สุดๆ และในจังหวะนี้เองค่ะ ตัวละครที่หายไปนานเนี่ยอย่างนายสมรังสี ผู้นำฝ่ายค้านที่ถูกฮุนเซนไล่บี้ จนจะต้องหนีลี้ภัยไปอยู่ต่างประเทศ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มมีความเคลื่อนไหวเริ่มมีบทบาทแล้ว โดยอาจารย์ทรงฤทธิ์ได้วิเคราะห์ค่ะว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะกำลังหนุนให้สมรังสีกลับมามีบทบาทในกัมพูชาเพื่อเปลี่ยนขั้วอำนาจ และถ้าฮุนเซนล้มเมื่อไหร่ค่ะ คนที่จะเข้ามาแทนก็คือคนนี้แหละนายสมรังสี ซึ่งต้องบอกว่าสมรังสีเขาก็มีแฟนคลับอยู่ในกัมพูชาไม่น้อยด้วย และถ้ายิ่งทรัมป์ได้กลับมาเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอีกรอบ นโยบายก็จะยิ่งแข็งกร้าวกับจีน และการที่กัมพูชาเลือกข้างจีนไปเต็มตัวแล้วแบบนี้เนี่ยก็อาจจะโดนหางเลขหนักกว่าเดิมค่ะ สรุปแล้วค่ะการที่ฮุนเซนพยายามจะโชว์พาวหันไปพึ่งจีนแล้วก็ตัดเวียดนามทิ้งด้วยการขุดคลอง ทั้งๆที่ก็รู้อยู่แก่ใจว่าคลองนี้มันจะผันน้ำโขงไปมหาศาลจนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงฝั่งเวียดนามเสี่ยงภัยแล้งพังพินาศแต่ว่าฮุนเซนก็ไม่แคร์ค่ะ สุดท้ายเป็นไง ก็เหมือนเป็นการขุดหลุมฝังตัวเองทั้งนั้น เพราะว่าคงจะประเมินเวียดนามกับสหรัฐต่ำไป ซึ่งงานนี้ค่ะอาจารย์ทรงฤทธิ์ยังได้ฝากทิ้งท้ายถึงไทยค่ะว่าไทยก็ต้องฉลาดในการเลือก เราก็ต้องร่วมมือกับสหรัฐในการปราบปรามสแกมเมอร์ให้สิ้นซาก เพราะว่าไอ้แก๊งนี้เนี่ยก็หลอกคนไทยไปปีละหลายล้านล้านบาทเหมือนกัน และก็เป็นแก๊งเดียวกับที่สหรัฐกำลังไล่ล่าอยู่นี่แหละก็ถือว่าเป็นโอกาสดีค่ะที่เราจะได้กวาดล้างโจรข้างบ้าน และโจรในบ้านเราที่มีส่วนร่วมในการทำลายคนในชาติ โดยก็มีลูกพี่ใหญ่มาช่วยอีกแรงหนึ่ง ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่าเกมนี้ฮุนเซนจะรอดหรือว่าจะร่วง